สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง
ArtTeach Channel ค่ะ
เอ ก็กลับเข้ามาสู่ช่วงเพื่อนไฟของเรานะครับ
โอ้โหเพื่อนไฟเป็นยังไงครับ
ไฟไฟ F I N G
เพื่อนไฟเป็นยังไง
อ๋อสบาย
อ่าใช
อ๋อสบายด
ดีเพื่อนสบายดี
่
ี ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ เคยมาออกในช่องเราแล้วนะครับ คนนี้ แนะนำตัวนิดนึงอ่ะให้แนะนำตัวนิดนึง
ครับสวัสดีครับ
ชื่อ
ชื่อสุทธิชนรัตนยติกุลครับชื่อเล่นชื่อเจมส์ครับผม
เอ้ยแนะนำตัวเต็มมาก ต้องบอกก่อนนะครับว่าเจมเนี่ยก็เป็นศิษย์มขเหมือนกัน
ใช่แล้ว
เออ แต่ว่าเป็นบัณฑิตเพิ่งจบมาเลยมึงเออ
ปีที่แล้ว
เออเมื่อกี้
ยังไม่รับปริญญา
รับแล้วมาเมื่อ
รับแล้วเพิ่ง
อ๋อรับแล้ว
กี้รับเมื่อกี้แต่มึงกับกูเนี่ย
เพิ่งรับเพิ่งรับร้อน
อ้าวไม่พูดถึง
ไล่ไป อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเพื่อนไฟเนี่ยจะเป็นช่วงที่เอาเพื่อนพี่น้องมขมาคุยกันนะฮะ มาทำความรู้จักกันแล้วก็มาเล่นกันนะครับอี
ค่ะ
พี นี้ดูเขินๆนะน้องพลอย
รอบก่อนไม่ใช่สเปค
อ๋อเริ่มกันที่คำถามแรกเลยไหม
อ่าได
เออเรามาเริ่มกันที่คำถาม
้
ได้
แรกกันเลยนะครับ จริงๆกูก็รู้มาเบื้องต้นแล้วแหละว่าน้องเรียนอะไรมาแต่ว่า
อ๋อยังไม่รู้
อ๋อ
เออ แต่ว่ามึงยังไม่รู้อ่ะเจมเจมเรียนอะไร
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวให้พี่พลอยถามดีกว่าเออ
มา เอ้ ย พี่พลอยถาม
ตาแดงแล้วพี่ดอก
พี่พลอยถาม
เรียนคณะอะไรคะ
คณะทันตแพทย์ครับ
อ๋อจบทันตแพทย์มา
ทันตแพทย์หมอฟันครับ
หมอฟันอุ้ย
เอ้ยอยากโดน
กำลังจะเล่นมุกนี้
เออ
ขอมีดหน่อยขอมีดหน่อย
เอ้ยไม่ธรรมดานี่ก็ไม่ธรรมดา
อ๋อทันทันตะนี่เรียนกี่ปี
เรียนหกปีครับ
อ๋อเรียนเท่าหมออุ้ยเรียน
เอ อใช่ใช่
ใช
หนักอยู่
่
ใช่
นะ เรียนยากไหม
เออเรียนทุกคณะเจมเชื่อว่าเรียนยากอยู่แล้วล่ะ
อืม
เออใช่
อ่า
เออแต่มันยากคนละแบบไง
ใช่แล้วอย่างทันตะมันยากแบบในทิศทางไหนอะ
มันจะยากตรงที่ทันตแพทย์ก็เป็นวิชาชีพที่เออจำเพาะเจาะจงใช่เราทำฟันในช่องปากมันเล็กๆเราต้องใช้
จำเพาะเจาะจงอ่า อ่าอ่าอ่า
skill ศิลปะอะไรด้วยเช่นอุดฟันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า นี่ไปทำมาแล้วกูไป
อ๋อไป
อ่า
ฟอกสีฟันมาแล้วมึง
อ๋อเป็นคนไข้
ไปฟอกสีฟันใช่ไปคลินิก
ใช่กูเป็นคนไข้มาแล้วมือแรกๆเลยปะ
อ๋ออ๋ออัน
ใช่ใช่ใช่มือแรกๆมือแรกๆแต่สำเร็จสำเร็จ
มือแรกๆ มือแรกๆเฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าสำเร็จนะมึง
เป็นแบบหนูทดลองให้เหรอ
ไม่ก็ไป
เขาเรียกอะไร
ไปไปทำนี่แหละ
เป็นเคสจริงเลยไปทำ
เอาไปเป็นเคส
เป็นเคสเลย
จริงเลยใช่
เลย
ไปกดดูเนี้ยที่ลิงก์นี้
ไปกดดูได้ครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ครับ
ลิงก์ลิงก์นี้
แต่ก่อนกูฟันเหลืองมากมึง
อ๋อเหรอ
มีถ่ายก่อนกับหลังด้วย
ใช่ before after
เตอร์
ใช่
เออ
เข้าไปดูได้นะคะทุกคน
เอ้ย
เอ๊ะ
ก็มีมีคลินิกเหรอ
โปรโมทโปรโมท ก็มีไปทำคลินิกบ้างใช่
อ๋อแล้วก็มีทำที่โรงพยาบาลด้วย
ใช่ฝากคลินิกเอาเอากด
เออ
ไปคลินิก
อาคลินิก
ขาย
ขึ้น
เก่ง
ขึ้นแถวแถวโต้รุ่งนะครับแถวแถวโต้รุ่งอยู่ในใจกลางเมืองนะครับ
ไปนะคะ
สถานที่หาง่ายแล้วก็มีที่จอดรถมีที่สะดวกสบายมีอาหารมีนู่นมีนี่มีนั่นไม่ต้องกังวลเลยว่าจะไม่มีที่จอดรถโอ้กูได้ค่าเปอร์เซ็นต์เลย ไปดูในคลิปนั้นได้นะครับว่าคุณภาพดีขนาดไหนนะครับ โอ้
สนใจไหมครับสนใจไหมพี่พลอย
สนใจอยาก
สนใจ
อ่ะ
โดนฟันเอ้ยไม่ใช่อยากทำฟัน
อ๋อ
อยากทำฟัน
อยากทำ
แหมเพื่อนกู
มีปัญหาพอดีไงจะได้ไปทำฟันกลับกลับบ้านไปเอาคอนทุบฟันทิ้ง
ไม่ค่อยจะเลยนะ อ๋อ ก็รู้แล้วแหละว่าเจมส์เพิ่งจบมาใช่ไหมแล้วระหว่างการเรียนกับการทำงานเป็นหมอฟันจริงๆเนี่ยอันไหนยากกว่ากัน
อ่าฮะ โอ้จริงๆแล้วความยากง่ายมันก็ต่างกันแค่ความสบายใจเนาะอ่าเราสบายใจ
อ่า อ่าเอาความสบายใจ
ตอนเรียน
รู้สึกว่าจบแล้วเราสบายใจเพราะว่า
เออ
ตอนที่เราจบแล้วเรามีองค์ความรู้
มึงมันเป็นวิชาการ
เรา
เออใช่วิชาการว่าองค์ความ
เอ
เรามีองค์ความรู้ที่เราพร้อมที่เราจะไปรักษาคนไข้ไงแต่ตอนที่เราเป็นนักศึกษาอย่างเงี้ยบางทีความรู้เรายังไม่ได้พร้อมขนาดนั้นก็ต้องอาศัยในการถามอาจารย์หรือศึกษาเรียนรู้กับอาจารย์อย่างเงี้ยตอนนั้นตอนที่เรียนก็คือจะรู้สึกไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่
เออ เออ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 เป็นเป็นนักศึกษา
เป็นแบบเกรงๆนิดนึงใช่กลัวทำผิด
ถ้าพูดตรงๆใช่ยังแบบคนไข้คนแรกอย่างเงี้ยเราก็เกรงไง
เป็นไง เออ
เคยมีแบบเคสผิดพลาดบ้างไหมเรียน
จริงๆแล้วถ้ามีเวลามันผิดพลาดเนี่ยมันก็จะไม่ได้ร้ายแรงเพราะว่าจะมีอาจารย์ช่วย
อ๋อ
อ
คอยตรวจืใช่ถามว่ามันมีไหมมันก็เกิดขึ้นได้
ม แต่ว่าความสบายใจของเราก็คือ
พอจบแล้วเรารู้สึกว่าสบายใจกว่า
พอจบแล้วสบายใจกว่าอันนี้เป็นความสงสัยส่วนตัวคืออย่างหมอเนี่ยเขาจะมีแยกเป็นเฉพาะทางไปว่าหมอ
อ่าฮะ เออ
หมอสัน
สูหมอสันหมออะไรเงี้ยคืออย่างเป็นทันตแพทย์เนี่ยมันมีแยกไหมฟันเด็กฟันผู้ใหญ่
เอออ่า เออมี
เออฟันเด็ก
อะไรเงี้ยมีไหม
<laughs> ฟันเด็กจริงๆไปศึกษามาแล้วไง
ฟัน
เอ้ย
ไอ้
ไปศึกษาล่วงหน้ามาแล้ว
ไม่ธรรมดาเพื่อนกู
มีแบบภาคเอ็กซเรย์จัดฟัน
เออ
อืมมันมีเยอะ
ทำฟันปลอมรากเทียมคือเยอะมากมีหลากหลาย
เออแต่ว่าทุกอย่างก็คือเรียกว่าทันตแพทย์เหมือนกันอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่เหมือนเราจบแล้วอย่างเงี้ยที่เจมจบเนี่ยก็เป็นทันตแพทย์ทั่วไปเรียกว่า จี พี General Practice คือทำได้
อืมอืมอืม
ทุกอย่างแต่ทีนี้ถ้าบางอย่างเนี่ยมันมี
อืม
limitation ซึ่งความรู้เรายังไม่ถึงเราก็ไปเรียนเพิ่ม
อ๋อเหมือนหมอฤทธิ์เลย
เช่นเราอยากจะเก่งด้าน ใส่ฟันปลอมอย่างเงี้ยเราก็ไปเรียนสาขาที่สอนเกี่ยวกับการใส่ฟันปลอมทำให้เรามีความรู้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมอืม อืมอืม
ถามหน่อยทำไมก่อนที่จะมาเรียนคณะเนี้ยทำไมถึงเลือกเรียนเออ
เออกูกำลังจะถามเลยอันเนี้ย
อ๋อ
น้องฟังอยู่
กูรู้กูรู้แต่ว่าให้ให้ตอบให้ตอบให้ตอบดีกว่า
อ่ะอ่ะตอบแทนครับ พ่อคุณแม่เป็นหมอฟัน
เอ
โอ้
ด้วยเออทำให้บางทีเราเห็นว่าการทำงานเป็นยังไงคุกคีกับเขามาตั้งนานเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยน่าจะเป็นสาขาที่ใช่
อ ไม่ใช่อย่างเดียวไม่พอนะมึงต้องฉลาดด้วย
เออใช่ใช่
เฮียพวกเราไปไม่ได้
<laughs> ใช่ชอบอย่างเดียว
ได้
พวกเราไปไม่
ก็ไม่
ได้ลองลองไปต้องไปอ่าน
ได้
อุ้ย
โอ้ย
สอบเข้าอีก
นี่ก็เชียร์เหลือเกินเนี่ย เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะรู้แต่ก็ใช้สิทธิ์ตอบหรือไม่ตอบก็ได้ข้ามก็ได้ให้พี่พลอยเป็นคนถามดีกว่านะฮะ
โสดไหมคะ
เอ้ย
มันกูรู้ทันเร็วเนาะ
ข้ามได้นะข้ามได้นะ
ไม่โสดครับผม
เอ้ยแฟนแล้ว
คบกันมานานยัง
นานนะครับ
นานประถามได้ไหม
ประมาณห้าปี
นานมาก
อุ้ยแสดงว่าตอน
ปีแรกๆ
ใช่ใช่
เรียน
ใช่ตั้งแต่ปี
ตั้งแต่ปีแรก
โอ้เรียนตั้งแต่แรกๆในคณะไหม
แรกๆเลย
เป็นเพื่อนในคณะ
โอ้ยดีอ่ะเอ้ยทำ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
เอ้ย โอ้ยอีพลอย
ปิดแล้ว อี พี นี้ไม่ขออะไร
อีพลอยเออมึงตายแล้ว อีพี
พี่กราบขอโทษแฟนน้องด้วย
นี้ ถ้าย้อนกลับไปสมมุติว่าตัวเองโสดเนี่ยสเปคที่เราชอบเป็นประมาณไหน
ต้องแบบแบบนี้
ยิงตายตาย
แซวเล่นแซวเล่นปกติก็ต้องเป็นคนที่เข้ากับเราได้แล้วเข้าใจเราอ่าหลักๆใช่ใช่มีมันก็จะคุยกันไม่รู้เรื่อง
อ๋อ อ๋อคือดูที่นิสัยก่อน อ่า ถูกต้องอันนี้เห็นด้วย
อืมก็เลยก็เลยชอบแบบ
อืมใช่
เออเออใช่ใช่
คณะเดียวกันเนาะเพราะมันไปทางเดียวกัน
ใช่
ใช่แล้วแฟนน่า
ได้
สไตล์
รักมากเลยเอาเอาแล้วเอาเจมส์จะตีกูแล้วตอนนี้เปิด
เปิดวาร์ปเปิดวาร์ปแฟนได้ไหมแล้วก่อนหน้าที่จะคบกับแฟนคนเนี้ย
อ่า
เออ
โสดมานานแค่ไหน
โอ้
โอ้โหเลยเหรอใช้คำว่าโอ้เลยเหรอ
โอ้ ประมาณหนึ่งปีแล้วกัน
โอ้มันก็นานอยู่โอ้ยหนึ่งหนึ่งปี
โอ้ก็หนึ่งปีอยู่ ก็หนึ่งปีอยู่
ประมาณหนึ่งปีประมาณหนึ่งปี
นี่นานมากสำหรับกู
พลอยไม่สามารถอยู่คนเดียวได้
โอ้ย
ประมาณหนึ่งวันพอ
โอ้ยหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเยอะสุดละ
เฮ้ย อ่ะแล้วคนที่เลิกกันแล้วถามมึงก่อนแล้วตอน
โอ้ ถามถามย้อน
เออ
โอ้มันเด็กนะตั้ง
อ๋อมันเออ
โอ้ใช่มัน
ตั้งแต่
มึงตั้งแต่มัธยมอี
เด็ก
ใช่มัธยมมันก็เป็นแบบกรุบกริบอะไรอย่างงี้
เออ เออกุบกิบ puppy love ไป
รู้แล้วจะถามอะไรกับแฟนคนเนี้ยใครเป็นคนจีบก่อน
เออ
อ๋อต้องลองอยู่แล้ว
นะ
เอ้ย
เอ้ย
ปิ๊งอะไรตรงไหนของเขาอ่ะ
ก็ไปเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุยกันแนวคิดก็คล้ายๆกันอะไร
อืม
เริ่มจากเพื่อนแหละ
เอ้ย
เริ่มจากเพื่อนก่อน
เอ้ย
เอาเป็นเพื่อนกันไหมล่ะ
มึงเจมหยอดเก่งมากเฮียหยอดเก่งมาก
เออหยอดเก่งเนาะ กูก็หยอดเก่งนะแต่ว่า
เกรงใจผัว
เก่งใจผัวอยู่
เกรงใจผัวนิดนึงด้วยความที่มขมันมีความโดดเด่นในเรื่องแบบโจ๊ะโจ๊ะตึ๊ดตึ๊ดอะไรเงี้ยเคยมีโอกาสได้ไปหลังมอหรือว่าอยู่บาร์หรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมฮะเคย
อ๋อ ก็มีมีบ้างมี
ร้านเหล้าเหรอ
อ๋อมีบ้าง
บ้างไปไปไปตามโอกาส
เพราะว่าดูจากหน้าแล้วไม่ค่อยน่าจะไปเท่าไหร่
แต่ไม่ไม่ไม่ค่อยต้องมีกิจกรรม
ไปอยู่ แล้ว
เอาเหรอ
อะไรเงี้ย
ก็เพราะว่าไปก็ได้ connection เพิ่มนะ
เอ้ยถูก
อ่าใช่ connection ใน
หมาย
ต้อง
วง
ถึงคือเราเวลาไปอ่ะถ้าใครไม่อยากกินก็คือไปเฉยๆแต่ไม่ต้องกินก็ได้จะรู้จักกันมากขึ้นมันจะสนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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  อืมอืมอืม
ก็คือเป็นเหมือนเป็นวิธีการที่เราได้รู้จักคนนู้นคนนี้มากขึ้นอย่างเงี้ยเวลาไปดูเป็นการเป็นงานเนาะ
อืมอืม
เป็นงานเป็นการ
ว่าขนาด
ดูเป็นการ
มาก
ขนาด
เป็นงานมากเลย
แสดงแสดงว่าถ้า
ขนาดไปเที่ยวขนาดไปเที่ยว
ขนาดว่าไปเที่ยวอ่ะมึง
แต่ว่าไปเที่ยว
ขนาดไปเที่ยว
ขนาดว่าไปเที่ยวอ่ะมึง
อ่ะเออ
ไม่ไม่ไม่มันเป็นข้ออ้างของการเดิน
เออ อ๋อ
ปกติต้องไปร้านพวกแบบไปเต้นไหมอะไรอารมณ์แบบยูบาร์ไม่น่า
ไม่ได้ไม่
ชิวๆป่ะ
ไปไหม
ไม่จริงได้หมดเลย
เอ้าเหรอ
เอาเหรอแต่ยูบาร์มันจะคุยไม่ได้ไงยูบาร์มัน
ใช่
แต่กูไม่
อ๋อ
ต้องแบบ
เออใช่แต่พี่ไม่ค่อยเห็นเจมไปเลยเด้เราเพิ่งรู้จักกันด้วยปะปีนึง
เออ
นี่คือไปบ่อยอ่ะ
<laughs> แต่ก่อนไงแต่
เออพูดเหมือนไปบ่อยอะ
อ๋อ
ก่อนไง
ตอนเรียนไง
หมอฟัน
น่าจะเรียนหนักไหม
หนักไง
เออมันเรียนหนักไง
เออ
แต่ก็ไม่ไม่เสมอไปนะเวลามันเครียดมาก
ก็อยากไปใช่ไหมบางที
แต่ก่อนอ่ะปีหนึ่งถึงปีสี่อ่ะเพื่อนไม่ไปเลยนั่นแบบ
เราไปปีห้าปีหกเหรอ
ใช่เพิ่งไปปีห้าหกซึ่งมันเป็น
เอ้า
อ๋อเราปีเออ
ปีที่หนักมาก
เออ
ปีหนัก
เป็นปีหนักหนักแบบหนักมากแต่
เออน่าจะเครียดแบบไม่ไหว
แล้วก็ไปเลย
ใช่ใช่
แล้วอะไร
เออ
ก็คือก็เป็นวิธีการผ่อนคลาย
อย่างเงี้ย
อ่า
อย่างงี้แต่มันแล้วแต่คนบางคนก็แล้วแต่สไตล์ว่าเขาจะ
เออ เออ
อืม
ผ่อนคลายยังไงอะไรอย่างงี้
อืมขอแค่ว่าดูแลตัวเองให้ได้รับ
อ่า
ใช่ใช่
ผิดชอบตัวเองให้ได้ก็คือไปได้ไปเที่ยวได้แต่ว่ารับผิดชอบไปเรียนไปเรียนไปอะไรอย่างนี้ทำงานอะไรให้มันได้นะครับอันนี้ก็จะได้ไม่มีปัญหากับทั้งตัวเองแล้วก็กับคนอื่นด้วยโอ้มีความเป็นการเป็นงานอีกแล้วเออ
ใช่ เออ ดูแบบ
เฮ้ยมันก็ได้ประโยชน์นะมันไม่
เออแต่มันได้ประโยชน์อยู่นะ
คือไม่ใช่ไปแบบไปเมา
ใช่
อ่
เละเทะอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ใช่มันมัน
า
เราก็คือไปใช่ใช่
อยู่ที่การทำตัวของเราเอง
อืม
แล้วมีแบบร้านคาเฟ่อะไรอย่างนี้ที่ไปบ่อยไหมฮะในมขเนี่ยเขาก็เลื่องชื่อเหมือนกัน
ส่วนมากจะ ชอบไปนั่งอ่านหนังสือมากกว่า
อ่าที่ไหนที่ไหน
อ่าผมสปอนเซอร์ไม่เข้าไม่พูดดีกว่า
เอ้ยเออ
ชอบชอบ
ดีมากครับร้านไหนอยากให้อยู่ในรายการก็บอกมาได้ครับ
ถ้าบอกเดี๋ยวจะไปอ่านบ่อยๆ
เออ เออเออเดี๋ยวจะไปอ่านบ่อยๆนะครับโอเค
เฮ้ย บอกนะไปวันไหนบอกไปนั่งเป็นเพื่อน
เอ้ยเซฟเอามาเก็บเมียมึงด้วย
ไปนั่งอ่านหนังสือเป็นเพื่อน
อ๋อเป็นอ่านหนังสือเป็นเพื่อนน้องอืม
เออ อืมกลัวน้องเหงา
เออมึงรู้ไหมว่าเจมเนี่ยก็มีความชอบในการออกกำลังกายเหมือนมึงด้วยนะ
เอาเหรอเขาเข้ายิมเหรอปกติ
มีมีช่วงช่วงนี้บ่อยเลย
ไปดูรูปได้ฮะในไอจีกามแบบอื
ก็พยายามเล่นก็ดูแลสุขภาพไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ม เออ
อืม
แต่หุ่นมันดีมากเลยแต่หุ่นเจมดีมากเลยมึงต้องเอ้ย ไปดูรูปไปดูรูป
ดูโลกไม่เหมือนของจริง
เอ้ย เพื่อนกูหนักมากหลายๆคนที่อยู่ในช่องเราเนี่ยค่อนข้างหน้าตาดีนะฮะมีความสนใจไปในแบบด้านวงการบันเทิงหรือว่าอยากไป
อ่าฮะ
cast นู่น cast นี่อะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
จริงๆแล้วสนใจเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้ว
อ่าเคยแล้วหรือเปล่า
ยังไม่ขนาดนั้นก็คือสนใจเพราะว่ามันก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งเนาะของชีวิตที่เราจะได้เรียนรู้อะไรต่างๆนอกจากทำฟันเป็นหมอฟันแล้วอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อืมอืมอืม อืมอืมอืม อ่าก็คือสามารถเอาเจมไปได้นะครับ
ใช่ ถ้ามันมีโอกาสเราก็อยากจะลองใช่ใช่ก็อยากลองดูไม่เสียหาย
ก็จะคว้าเอาไว้อืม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  โอ้เยี่ยมมากครับถูกต้องอ่ะทีนี้ต่อไปข้อดีข้อเสีย
ของน้อง
ข้อข้อดีข้อเสียของตัวเองอะ
อืมบอกเขา
เอาข้อข้อข้อดี
เอาข้อดีก่อนเอาข้อดีเอาข้อดี
ข้อดีคือไม่มีข้อเสีย
โอ้
เฮ้ยล้อเล่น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 เอาข้อเสียก่อนละกัน
อีพลอย เอาจากข้อเสียก่อนเลย
อ่าได้
เอาเอาข้อเสียข้อเสียข้อเสีย
เหรอเอาข้อเสียเอาข้อเสียก่อนอ่ะ
เป็นคนที่ขี้กังวลเห็นอย่างนี้คือจริงๆเรากังวลแล้วก็เครียดเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยเราคาดหวังเยอะไง
เออเออเอออืม จริงจังอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะสมมติเราไปทำสิ่งที่เราไม่เคยเรียนรู้มาก่อนเราจะต้องอ่านศึกษาก่อนที่จะทำอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมเออเนี่ยมีการทำการบ้าน
ต้องให้แน่ใจก่อน
ใช่ใช่ใช่ถ้าเราไม่เตรียมตัวเราก็จะรู้สึกกังวลแล้วเอ้ยเราจะทำได้ไหมไม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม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 
อันนี้ส่วนใหญ่เป็นกับงานอย่างเดียวเลยไหม
เรื่องงานเรื่องงานมากกว่าใช่
อืมหลักๆแล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมนอกจากการทำงาน
มีเรื่องอื่นอีกไหมนอกจากเรื่องกังวล
กังวลส่วนมากเนี่ยเนี่ยส่วนมากจะเรื่องนี้แหละใช่ที่ที่เรียน
แค่นี้แหละอ๋อแค่นี้แหละ ทีนี้ข้อดีฮะข้อดีหน้าตาดี
พอดี
<laughs> กระเถิบเข้ามาอีกซิอีพลอยมันจะออกเฟรมอยู่แล้วมึงเนี่ยอ่ะ
อ่ะ พอยัง
คิดไม่ออกเลย
เอ้ย ถ้าคิดไม่ออกเลยจะให้อีพลอยเป็นคนพูด
คิดไม่ออกพูดให้ฟังหน่อย
พูดให้ฟังหน่อยเพื่อน
ก็หน้าตาด
อ่
ี
อ๋อ
า
ผิวก็ด
เอ้ย
ี สูงดีหุ่นก็น่าจะดี
เอ้ย
ข้อดี
พอยัง
เอ
เอาจริงๆน้องๆเป็นคนแบบตั้งใจทำงานอะ
อ อ่า
เออตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานดูมีความคิดแบบเป็นผู้ใหญ่อย่างเรื่องร้านเหล้าอะไรเงี้ยก็ยังดูแบบเออไปยังไงให้มันได้ประโยชน์อะไรเงี้ยเข้าใจ
อืม อืม ผู้ใหญ่อืม เออเออเออ เออ
<laughs>
ไหมไม่ได้กะแค่แบบกูไปเพื่อคลายเครียดนะอะไรอย่างเงี้ยเออดูเป็นคนคิดบวกดี
ใช่ ไปเที่ยวอย่างเดียวเออเออ เออ
ข้อดีคือคิดบวก
คิดบวก
ใช่น่าน่าจะดูเป็นคนคิดบวก
เออ และอีกอย่างหนึ่งก็คือข้อดีเดี๋ยวพูดให้ฟังอันนี้อันนี้อันนี้ตากูละคือเจมเป็นคนน่ารักมากกู
<laughs>
เชื่อเชื่อ
เออ มึงเข้าใจไหมว่าตอนแรกกูก็ไม่ได้มีชื่อเสียงขนาดนี้อีสัตว์เจมมันมีชื่อเสียงมาก่อนไง
มันก็ไม่ได้ขนาดนั้น
แล้วไม่ ไม่มัน KKU Cool Boy อะมึง
เอาก่อนก่อน อ๋อ
มีความแบบน้องจะมาทำรายการกับกูไม่ว่าอะไรอย่างเงี้ยพอเจมมาทำด้วยเจมแบบไม่ถือตัวไม่อะไรอะไรอย่างงี้เลยแบบยินดีมาทำอะไรอย่างเงี้ยก็ประทับใจประทับใจตั้งแต่ตอนนั้นจนมาถึงตอนนี้อะไรอย่างงี้
อ๋อแสดงว่ารู้จักกันมานานแล้ว
ระยะหนึ่งระยะเออ
ระยะหนึ่งแล้วเออก็นานอะที่กูมาอยู่หอนี้ก็นี่แหละ
<laughs>
นี่นะครับถ้าใครอยากจะให้รีวิวเนี่ยเรากำลังทำหอเพิ่มใช่ไหม
ใช่ใช่
เอ ย
ปีป
เฟสสองีเฟสสอง
ใช่ใช่ปีหน้า
ปีหน้าจะเสร็จหกห้าก็จะเสร็จ
ห้าใช่ก็จะเสร็จ
อืม
หอนี้เปิดมานานยัง
อืม
อืมเพิ่งเปิดเอง
เพิ่งเปิด
ยังไม่ถึงครึ่งปีไหม
เกินครึ่งปีแล้วเกินครึ่งปีแล้ว
ปีเกือบปี
เห็นอาร์ตบอกอยู่ว่าเปิดปุ๊บแบบเต็มเร็วมาก
นี่ไงนี่ก็มารอคิวเนี่ย
ใช่ กูเนี่ยมันรอ
รอ
อ๋อเหรอรอ
คิว
คิว
คิวเลยเหรอ
เออกูเกือบไม่ได้นะตอนแรก
ใช่มาเขียนจองไว้
ตอนแรก
ทำไม
คนมา
กูเกือบไม่ได้นะมึงกูมากูพาเพื่อนมาเอา
ทำไมแบบ
ใช่ใช่จำได้
กูพาเพื่อนมาเอาแต่กูน่ะไม่คิดว่ากูจะมาอยู่จน
คือมาเห็นห้อง
คือมาด้วยมาเฉยๆมาเฉย
ห้องไม่ ใช่มาเฉยๆพอมาเห็นปุ๊บกูแบบเหี้ยนี่มันคือห้องใช่มันคือห้องที่จะไว้ทำงานของกูเลย
กูต้องเอาใช่ไหม ห้องห้องใหญ่จริง
ใช่ก็ห้องทุกอย่างเนี่ยทุกคนแบบตอนที่เราถ่ายรายการหลายๆอย่างเนี่ยในคลิปในช่องเนี่ยก็ในห้องนี้หมดเลยในฟิตเนสในอะไรอย่างเงี้ยก็
ๆเป็นสตูดิโอได้เลย
ใช่เป็นสตูดิโอได้เลยเดี๋ยวจะรีวิว
ชื่อชื่อหอชื่อหอนะครับ
ชื่อหอชื่อหออะชื่อหอนะครับ
ชื่อหอนะครับ
พูดสรรพคุณขนาดนี้แล้ว
ไม่รีวิวเยอะนะเราเนี่ย
เออ
<laughs> มาคลิปเดียวนี้
เออ
รีวิว
ทั้งคลินิก
ทั้งร้านคลินิกอะไร
ทั้งหอเออ
ไอจี
อ่ะไอจีไอจี
ไอจีไอจีเออถ้าอยากจะดูหออะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวให้พี่เจมส์พามารีวิวนะครับเอ
ขอขอดูฟิตเนสหน่อยอะไรอย่างงี้ขอดู
ได้ได้
อ
ห้องนอนพี่เจมส์หน่อย
เอ้ ย
ดูห้องพี่อาร์ตไปก่อนเลยอ่ะ
โอเคอ่ะ ทีนี้อ่ะใครที่มาเนี่ยมันจะต้องได้เล่นช่วงนี้ทุกคนเออกิจกรรมไม่เล่นก็ไม่ได้มันเป็น
กิจกรรม
talent ของรายการ
ไม่ไม่รู้เลยเนี่ย
เออไม่ก็ไม่ให้รู้ไง
เริ่มเลยไหมล่ะ
เอาเหรอ
ถ้าให้รู้ก็ไม่เล่นไง
เริ่มเลยไหมล่ะอาร์ต
เออ ใจเย็นๆนะเพื่อนใจเย็นๆนะคือมันเป็นคำถามแหละอะไร
ที่จะเป็นตัวช่วยที่ไม่ช่วย
ตัวช่วย เป็นตัวช่วยที่ไม่ช่วยอะไรเลยด้วยความที่พี่เองเนี่ยเป็นเขมร
อ้าวจริงเหรอ
เนี่ยทุกคนไม่เคยคิดว่าใครเป็นกูเป็นเขมรกูอยู่บุรีรัมย์
อยู่อยู่จังหวัดอะไรนะ บุรีรัมย์
อยู่ติดชายแดนเลย
บุรีรัมย์
คือเป็นตะปุ้ย
เออคือเป็นปลูคือเป็นปลาก่อนที่จะมาอยู่ลาวเนี่ยอยู่บ้านก็พูดภาษาเขมรนะไปซื้อของกินไปหาแม่ค้าอะไรก็พูดภาษาเขมรหมดอะไปซื้อส้มตำก็ยายยายเป็นบอลห้องรอยขมาจองซี่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อันอันอันนี้คืออันนี้
พูดจริง
อันนี้ก็พูด
ของจริง
พูดจริงพูด
จริงๆนี่ก็พูด
อันนี้ของ
จริงของ
จริงๆ
จริง
จริงโนอย่าไปใกล้มันเดี๋ยวมันทำของใส่
เออเออ เดี๋ยวพี่จะมีคำถามภาษาเขมรให้แล้วเจมก็ตอบมาว่าภาษาไทยแปลว่าอะไรจะมีช้อยให้ไม่ต้องกลัว
อ่ะ โอเคโอเคได้
เออคำว่าอันนี้พูดไปเมื่อกี้เลยคำว่าละหอง
ละห้อง
ละหองแปลว่าอะไรในภาษาไทยระหว่างฮะ
ห้องนอน ห้องนอน ไม่ต้องให้ช้อย
ไม่ไม่ระหว่างแอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม
เอาไม่ใช่
ไม่ได้มีห้องนอนเลยไม่ได้เกี่ยว
ไม่มีห้องนอนเลยละห้องก็นึกว่าแบบเป็นห้องไง
ไม่มี ไม่มีไม่มี
ละห้อง
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
กล้วยส้ม
แอปเปิล
ไอ้นั่นไหมมะละกอไหม
อ่าละหองอ่าละหอง
ทำไมมันมันมันดูจะคล้องจองกับมะละกอ
ละห้อง
ละมึงมึงช่วยหน่อยมึงช่วย
เพราะว่าเพราะว่า
ละห้องตำบักฮุง
น้องสิ
เพราะเติมมังหุงไงเออมันมันน่าจะใช่ไหม
เออตำบักฮุงไหม
ไอ้นี่คิดว่ามะละกออันนี้น่ะ
มะละกอด้วยนะ
เอ้ยตอนแรกแอปเปิลนะตอนแรกแอปเปิลนะเอ้ยพวกนี้วิเคราะห์ดีว่ะเฉลยนะครับเฉลยเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ถูกต้องวิเคราะห์ได้ดีมาก
มีแค่หอฮอนกฮูกหอน่หีบ
ใช ถ้าภาษาไทยจริงๆที่อยู่ในราชาศัพท์หรือกูจำไม่ได้ว่าราชาศัพท์หรืออะไรอ่ะเขาเรียกว่าละหุงละหุง
อ๋อมันไม่ใช่มัน
อืม
ถ้าเป็นลาวก็บักหุ่งไง
ไม่ใช่มันไม่ใช่อีเออใช่ไหม
อ๋อ นี่ไงตำ
ลาวเป็นบักหุ่ง
อ๋อ
ตำ
ไงตำบักหุ่งไงละฮอง
เออ
อ๋อ
เนี่ยเป็นเขมร
อ๋อมัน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 บิดมา
เออมันใกล้กันมากเลยนะ
ใช่มันเพี้ยนมาครับ
จากอ่ามันเพี้ยนมา
วันนี้ข้อแรกก็สามารถวิเคราะห์ได้แล้วเนี่ยปกติคนจะตอบข้อแรกไม่ค่อยได้แต่ว่าเจมตอบได้นะฮะถือว่าสุดยอดมากมีความรู้มีความรู้
โอ้โห ความรู้ภาษาไทย <laughs> อ๋อ
อ๋อมีมีคนช่วยดีมีคนช่วยดีมีคนช่วยดีมาดูข้อที่สองกันก็จะยากขึ้นนิดหน่อยแต่ว่าน่าจะเห็นภาพมากขึ้นด้วยมั้งเมื่อกี้ผลไม้แล้วไปหมวดสัตว์บ้างคำว่ากูกูเนี่ย
กูเลยเหรอ
กูเนี่ยเออไม่ใช่หมายถึงกูนะมันมันออกเสียงเหมือน
เออเออ
อ่า
กันคำว่ากูในภาษาไทยหมายถึงอะไรระหว่างช้างม้าวัวควาย
กู
อ่ะคิดวิเคราะห์อ่ะวิเคราะห์สิ
ม้า
เจมตอบว่าม้า
ตอนแรกก็ตัดวัวควายออก
อ่าอ่าอ่ามันมีความเชื่อมโยงระหว่างภาษาไทยกับคำนี้อยู่กับคำนี้ลองนึกถึงสัตว์อะไรที่ที่แบบมีกู
กู กู
แบบน้องละกัน
เอาม้าอันนี้อันนี้ก็ตอบว่าม้าทำไมตอบว่าม้า
ม้า ก็ไก่เหรอเกือกม้าไง
อ๋อ
ไม่ได้ใส่อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เลยโอ้มันยาก
มันก็ยากอยู่นะ เอาเฉลยก็ได้เฉลยก็ได้เป็นคำตอบที่ที่ผิดนะครับโอ้ย
เลย
อีกรอบอีกรอบ
มึง
ช้างอ่ะทั้งนั้นอ่ะช้างอ่ะมัน
ช้างอ่ะ
ช้างก็ผิดเหมือน
เออ
เอ้า
กันนะครับ
วัวควายนี่ตัดทิ้งไปเลยไม่น่าใช่ไงกระบืออย่างเงี้ยเหรอ
เอ อ
เออใช่
กระบือกู
ไม่มันมันมันอยู่ในตระกูลคล้ายๆกันกระบือคือควาย
ควายไหม เออควายไหม
เออ
ไม่ก็กระบือไงควายไงกระบือควาย
เอ้าไม่ใช่ควายด้วย
อ๋อ
กูอ่ะวัว
อ๋อกูวัว
อ๋อเหรอ
อ่ะอีกอย่างหนึ่งเคยได้ยินสัตว์ตัวนี้ไหมกูปรี
กระบือควาย อ่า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 กูปีที่มีเขา
เออเออ
ใช
ยาวๆอ่า
อ๋อ่มันมีลักษณะเหมือนวัว
ใช่ตระกูลเดียวกัน
อ๋อเขา
กูปร
มันมันมั
เลยเรียกกู
ี
นพัฒนาใช่มันพัฒนามาจากตระกูลเดียว
เออคือไม่มีความรู้ด้านนี้เลยเพราะ
เอ อ
ทำไมไม่คิดไม่ออก
ก็เลยเนี่ยแหละจริงแล้วไทยกับเขมรเนี่ยยืมกันไปยืมกันมาใช่โอ้ยหลายๆ
ก็ไม่ได้ยากเนาะ
ในต้องพูดภาษาเขมรว่าขอซื้อ
คำเลยแหละ
<coughs> วัวหนึ่งตัว
ส้มติ้งกู้มาคลูนคลูนนี่ก็ตัว
เห็นคำว่ามาครูนอ๋อครูนคือตัว
เออตัวคือคลูนอันไหนลองลองอยากได้คำว่าอะไรอีกอะ
ขอซื้อควายหนึ่งตัว
ส้มติ้งกระใบมาคลูน
กระไบ
เออกระใบกระใบ
กระไบ อ๋อกระบือ
กระไบ
กระใบ
เฮ้ย
กระบือ
ก็กระบือ
เฮ้ย
ไง
นั่นแหละ
ถ้าถ้าเออถ้า
เออใกล้
ใช่
ทายกระไบนี่จะ
เคียง
มันก็ถ้ากระใบมันง่ายไป
ง่ายมากเลยนะ
เออใช่
ไงกูก็ไม่เอา
เออกระไบ
แต่ว่า
มาไงมันก็จะ
เ
ใช่ไกลมาก
ง่ายไปไงกูก็ไม่เอามาให้ไง
ง่ายจังเอาเราช้างกับม้าล่ะ
เออช้างอ่ะ
เหี้ยเดี๋ยวไม่มีอะไรเล่นใน อี พี หน้า อาจจะเลยก็ได้
ขอ ขอซื้อช้างหนึ่งตัว
เอออาอาช้างก็ได้ตุ่มไร
เว้ยนี่ยากอ่ะ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
เออแต่ว่ามันก็ไม่มีความของจองตุ่มไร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 ม้ากระแส
เอออะไรอะตุ่มใบ ตุ่มใบ
กระแสอ๋อ
แซ่
แซ่เฉย
แส
แซ่เฉยๆใช่
แซ่ไหมแซ่ฟาดมา
ไม่รู้เหมือนกันแต่ไม่น่า
เกี่ยวไหม
แส
เกี่ยวแต่ว่าภาษาเขมรคือแซ่แซ่คือม้ายากอยู่ยากอยู่
เออ
ยาก
แต่กูพูดตั้งแต่เกิดไง
ภาษาใบ
เออเป็นภาษาแรกหรือเปล่า
ใช่ว่าเกิดมาก็พูดไปโรงเรียนก็พูด
เอาภาษาไทยพูดทีหลัง
เป็นแปลว่าไทยเป็นภาษาที่สองใช่ไหม
ใช่ไทยกูพูดทีหลัง ใช่ไทยเป็นภาษาที่สองของกู
อังกฤษภาษาที่สาม
เอออังกฤษภาษาที่สามใช่นี่นะครับก็เป็นเบื้องต้นที่เราพาเจมมาทำในวันนี้นะครับสำหรับ อี พี หน้านะครับก็จะมีไปทำอย่างอื่นอะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็รอติดตามกันนะครับว่าเราจะให้เจมพาไปทำใน อี พี ไหนใช่ไหมฮะ
ได้เลย
เออได้เลยนะเจมก็พร้อมที่จะมาให้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพูดอย่างนี้ก็ต้องใช่แล้ว
เออใช่ ใช่ครับพูดอย่างนี้ก็ต้องใช่แล้วครับ
ไม่ได้เตรียมมันก่อนเลยอ่ะใช่อ่ะใช่ใช่ก็ได้ใช่ก็ได้อ่า
เออใช่เออใช่ใช่ใช่เออ
รีวิวหอไง
เ
อ๋อ
เออพาทัวร์หออะไร
ออ เอ
อ๋อ
อย่างงี้
ได้
อไปกินนั่นกินนี่อะไรอย่างงี้นี่นะครับก็อยู่ในช่วงสุดท้ายของเรานะครับไม่ฝากผลงานไม่ได้ครับฝากผลงานตัวเองหน่อยฮะ
ครับ
ครับ
ครับครับ
คืออะไร
ไอ จี แล้วกันอ่า
เออไอจี
ไอจี ไอ จี จะมีลิงก์อีกแล้วมีลิงก์อีกแล้วเนี่ยครับลิงก์นะนะฮะ
เอ้ย เออ
ไปกด follow กันด้วยนะครับ
เอ อสามารถไปดูภาพบันเทิงตาบันเทิงใจได้นะครับ
ได้โอ้ยไม่ได้ขนาดนั้น
เอ้ย ก็อย่างที่เราคุยกันมาในเจมก็ทำหลายอย่างมากนะครับก็เป็นเจ้าของหอนี้ด้วยแล้วก็เป็นหมอฟันด้วยก็เป็นอันที่ผมไปทำมาด้วยนะถ้าใครมีอะไรที่สงสัยหรือว่าอยากทำอะไรเกี่ยวกับทำฟันหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยสามารถ
ถามมาได้นะครับ
เออไดเรกมาถามได้เลยนะครับติดต่ออะไรก็สามารถติดต่อมาที่เจมได้เลยทำฟันนู่นนี่นั่นเรื่องหอก็ติดต่อมาได้
ไดเรกถามได้ยินดีตอบ ได้เลย ได้ถามถามพี่อาร์ตก็ได้
ถามนี่ก็ได้เออเอามึงถ้าไม่ดีจริงกูไม่ไปทำนะเพราะว่าฟันกูก็ไปทำอยู่นั่นหอกูก็อยู่นี่มึงคิดดูไม่ดีจริงกูจะเลือกที่นี่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่าจ้างเท่าไหร่เนี่ย
เออหลังไมค์ให้เยอะนะหลังไมค์ให้เยอะนะรอดูกันดีกว่านะครับว่า
หลังไมค์หลังไมค์
อี พี ต่อไปเจมจะมาร่วมอะไรกับเรานะครับฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆด้วยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับสเต็ป
ได้เลย
YouTube สเต็ป YouTube
อย่าลืมกดไลค์ครับผมกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับติ๊ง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 
นะถ้าใครชอบ เออ เอ้ ย
เป็นกำลังใจให้พวกเราทำงานรายการต่อไปนะครับ
ให้
ได้
ก็ฝากด้วยนะครับ
โอ้ ย
น่ารักมากไม่ต้องพูดอะไรเลยโอ้ยยอดเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ